สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นมากินข้าวกับแกงหมูสามชั้นนะคะ แกงฮังเลค่ะ ใส่หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศด้วยค่ะ แล้วก็ผักอันนี้นะคะ มิ้นแช่เย็นไว้ดูสี สีเปลี่ยนค่ะ มันเป็นแบบเหมือนเจอความเย็นจัดอะค่ะ แล้วก็มีหน่อไม้นะคะ มีหน่อไม้ มีผักกันจอง มีผักบุ้ง มีน้ำพริกนี่เลย น้ำพริกสูตรแม่มิ้น <laughs> ทำแบบง่ายๆเลยค่ะทุกคน สูตรแม่มิ้นก็คือเป็นน้ำพริกมะนาวค่ะ เป็นน้ำพริกมะนาว ตั้งชื่อเองค่ะ เรียกชื่อไม่ถูกเป็นแบบ เป็นน้ำพริกแบบที่คนแถวบ้านเขากินกันอะ ไม่มีชื่อ <laughs> มินก็เลยตั้งชื่อให้เอง น้ำพริกมะนาว เพราะมินบีบมะนาวใส่ไง แล้วก็ใช้พริกแห้งทำ ทำคล้ายๆน้ำพริกกะปิ ทำคล้ายๆน้ำพริกกะปิแต่ใช้พริกแห้งค่ะ อืม ประมาณนั้น แล้วก็ข้าวถ้วยหนึ่งค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยหิวข้าวมาก แล้วก็มีซุปลูกกระเจี๊ยบนี่เลย นี่เลยซุปลูกกระเจี๊ยบเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน กินให้ทุกคนแบบเบื่อกันไปข้างนึงค่ะ ส่วนคนกินไม่เบื่อนะคะ อร่อยมาก <laughs> คำนี้ต้องพูดทุกครั้งค่ะ มันเป็นสโลแกนของเราคืออร่อยมาก ไม่อร่อยเราไม่กิน ไม่อร่อยเราไม่กินนี่คือสโลแกนของคุณกี้ นี่เลย หอมกลิ่นมาสลาค่ะทุกคน มันเป็นกลิ่นเครื่องเทศของพม่า มิ้นเอามาใส่ เมื่อก่อนมิ้นไม่เคยทำสูตรนี้เลย หลังจากมิ้นมาทำมิ้นเจอน้องของ น้องน้องสองอะค่ะ เขาทำมิ้นก็เลยทำตามเขา ทุกวันนี้เวลามิ้นทำกับข้าวเลียนแบบเขาทั้งนั้น ทั้งนั้น อืม ลอกเลียนแบบช่องอื่น เมนูที่ตัวเองทำอะ แบบ มันเยอะแล้วไง มั่วๆ <laughs> มั่วๆแบบไม่มีชื่อ แต่ว่า มันออกหวานค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศที่มินใช้เป็นมะเขือเทศกินเนื้อแบบสุกงอมอะค่ะ มันก็เลยหวานทุกคน จริงๆมะเขือเทศมันต้องออกเปรี้ยวใช่ไหมเวลาใส่ในแกงไอหมูสามชั้นอะ แล้วมันก็จะแบบ รสชาติความเปรี้ยวมันจะตัดกับหมูสามชั้นไง อันนี้คือหวานจ้าแบบ แต่ว่าไม่ใช่หวานแบบหวานน้ำตาลนะ มันจะเป็นหวานแบบ หวานผักอะค่ะ อืม อร่อยจนจะเป็นลมอะ อร่อยมากทุกคน อืม อร่อยแบบ เชื่อไหมมิ้นหิวข้าวใช่ปะ มิ้นเอาผักบุ้งอะจิ้มอันนี้กินไปหลายคำแล้ว หิวข้าวในระหว่างที่ทำเมนูเนี้ย อืม อืม หิว มะเขือม่วง มิ้นชอบกินแกงแบบแนวเนี้ย คือแบบเอาไปใส่ไก่ เอาไปทำเมนูอื่นๆ แต่ว่าใช้เครื่องแกงเดียวกัน อืม น้ำพริกนี่อร่อยสุดๆ มื้อหน้าเดี๋ยวเจอกันอีกนะคะ น้ำพริกอันนี้ ห้ามเบื่อไม่ให้เบื่อค่ะ <laughs> วันนี้มิ้นถ่ายวันที่ เอาเวลาไม่ขึ้นเนี่ย วันนี้นะคะ มิ้นถ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ แต่วันนี้ได้ลงนี่วันไหนไม่รู้แหละ ได้ลงวันไหนไม่รู้ แต่มิ้นจะลงในช่อง ยู ก่อนค่ะ ในช่อง YouTube ก่อน แล้วก็ค่อยมาลงในเพจ ช่อง YouTube อาจจะได้ลงวันนี้เลย เพราะไม่มีคลิปลงอะ หมูนุ่มละมุนมาก เคี่ยวไว้จนแบบ นุ่มอะ ตอนแรกจะเอาผักกาดดองมาด้วยนะ แต่ไม่มีที่วาง วันนี้มินรีบๆนะคะ มินก็เลยเลยไม่ได้ทำวิธีทำ ส่วนใหญ่เวลามิน อ่า ถ่ายคลิปเวลาทำกับข้าวค่ะ จะเป็นแบบว่าตอนที่แบบมินแบบมีเวลาเยอะๆอะไรเงี้ย ก็จะทำคลิป เวลามินทำกับข้าว ถ้าไม่ถ่ายคลิปมินทำไวมาก ระหว่างมินแกงอันนี้ใช่ไหมคะ มินแกงอันนี้อยู่ มินก็ไปตำน้ำพริก แล้วก็มินก็ไปต้มผักคือพร้อมกันหมดเลย แล้วมันก็จะเสร็จไว แต่ถ้าก็ถ่ายคลิปอะ มันจะพร้อมกันไม่ได้ทุกคน มันต้องทีละอย่าง เพราะเราต้องถ่ายคลิปไง ต้องถ่ายเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป อืม บางคนถามว่าจุดเริ่มต้นของการทำคลิปของมินอะ ทำตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ เชื่อไหมว่ามินไม่ได้ตั้งใจเลย คือเมื่อก่อนอะโทรศัพท์สมัยก่อนอะ เวลาเราถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย มันจะเก็บข้อมูลได้ไม่เยอะใช่ไหม เหมือน memory card มันเต็มอะไรอย่างเงี้ย มินก็แบบ มินก็เลยแบบว่า เมื่อก่อนอะมินก็จะเก็บใน Facebook เสร็จแล้วทีเนี้ย เหมือน Facebook อะเวลานานๆไปอะเหมือนภาพมันไม่ค่อยชัดอะเหมือนมันแตกพิกเซลมันแตกอะค่ะมินก็เลยมาเก็บใน YouTube ค่ะ มินก็เลยมาเก็บใน YouTube เมื่อก่อนอะ ในช่องของมินอะ มันเป็นแบบว่าชื่อจริงมินเลยนะมันไม่ได้เป็นแบบว่าชื่อมิ้นท์พากินนะคะ อืม แล้วมินอะ ทำไว้เป็นแบบว่าส่วนตัวด้วยนะส่วนตัว แล้วต่อมาเนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือคนทำคลิปกินกันเยอะมากแล้วมิ้นเห็นแล้วมิ้นก็น้ำลายไหลแล้วทำถ่ายคลิปเองบ้างแต่ไม่กล้าลงนะเขิน คนยังไม่เคยทำคลิปจะเขินๆไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะพูดกับใครอะไรเงี้ยมันไม่มีคนดูเราเนาะ ก็ถ่ายเองพูดเองค่ะ เมื่อวานทำเออเมื่อก่อนทำคลิปนี้ไม่สวัสดีเลยนะเพราะไม่รู้จะสวัสดีใครไงเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีคนดูเรา แล้วต่อมาก็คือไอ้คลิปนั้นอ่ะมินก็เปิดเป็นสาธารณะแล้วมันก็มีคนมาเม้นว่าเออแบบน้องมิ้นคือคนอ่ะดูน้องมิ้นคือเยอะอะไรเงี้ยทำไมไม่สวัสดีก่อนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นคลิปเก่าที่เราเปิดออกมาเป็นสาธารณะ ถ่ายคนเดียวไงเมื่อก่อนอ่ะมินก็เลยเออแบบเริ่มแบบ มาทำเป็นทางการ สิ่งแรกเนี่ยมิ้นทำอันนี้ก่อนเลยมิ้นทำอะไรนะช่อง ยู ก่อน ช่อง YouTube แล้วค่อยไปทำ TikTok แล้วก็เพจเนี่ย ทำสุดท้ายเลยค่ะ อืม อืม มินว่าแล้วมินลืมปิดแอร์ เสียงดังอีกแล้วคลิปเนี้ยจริงๆ คลิปที่แล้วก็เสียงดังมาก ลูกกระเจี๊ยบเนี่ย มีประโยชน์นะคะ ทุกคนอร่อย กินไปเถอะของมีประโยชน์อะ บางคนบอกอุ้ยกินมะระเก่งจังเลยนู่นนั่นเนี่ย เวลากินอะเราลองเฮ้ยมันมีประโยชน์มีประโยชน์ประโยชน์ประโยชน์อะไรเงี้ยมันจะอร่อยไปเอง ไม่รู้นะมินมินรู้สึกว่าทุกครั้งที่แต่มิน <laughs> ส่วนใหญ่มินไม่ได้กินเพราะประโยชน์หรอกกินเพราะอร่อย ไม่เรียนอะถามมินต่อมันมีอันนี้มีประโยชน์ไหม ไม่เรียนอะ เวลาเราบอกเขาว่ามีประโยชน์เขาจะเป็นคนที่กินได้อร่อยมากอืม เป็นคนที่ชอบกินของมีประโยชน์ แล้วไม่เรียนอะ เขาจะเป็นคนที่แบบว่าผิวเขาจะเข้มเขาจะว่าเขาจะไม่น้องชายเขาคือจะผิวขาวหยวกเลยอะ ส่วนส่วนอะไรนะส่วนพี่สาวก็คือผิวแบบไม่ได้ดำนะแต่ว่าอยู่ใกล้ๆน้องนี่คือคือแบบ อยู่ใกล้ๆน้องนี่คือตัวเองก็คือผิวคล้ำไปเลยอะเพราะว่าน้องขาวไง เขาก็บอกว่าอยากกินอะไรที่บอกกินแล้วขาวอะเออ ลูกมิ้นอะลูกสาวมิ้นอะ ลูกมิ้นอะสองคนสลับกันนะ ลูกชายคือหน้าหวาน ผิวสวย จริงๆมันควรให้พี่สาวใช่ไหมพี่สาวเป็นผู้หญิง แล้วแบบถ้าทุกคนเห็นแบบถ้าทุกคนสังเกตนะนิ้วมืออะไรนะโอ้โหนิ้วมือแบบผู้หญิงมากแบบนิ้วงอนแบบนิ้วนี่เป็นแบบ เขาเรียกนะก้านเทียนปะคือแบบเป็นแบบนิ้วแหลมเรียวอะค่ะ โอ้ยกินข้าวไม่อิ่มอะ ไปเบิ้ลอีกได้ไหมอีกนิดนึงได้ไหม <laughs> อีกนิดนึงแป๊บนึงนะเอาข้าวมาละกระจึงหนึ่ง แล้วแบบ <laughs> แกงหมูนี่อร่อยมากเลยนะแต่มิ้นเป็นคนที่แบบเป็นคนที่กินกับไม่เยอะอยู่แล้วไง กินได้อีกหลายมื้อ อันนี้คือทางบ้านชอบกินหมดค่ะเมนูนี้ ไม่ใช่แค่มิ้นคนเดียว น้ำพริกนี่คือ บางคนอาจจะไม่ชอบนะแต่มิ้นทำมิ้นชอบมากเลยอะ น้ำพริกทุกอย่างอะมันอยู่ที่กะปิด้วยทุกคน อันนี้มิ้นใส่กะปิถ้าเป็นบ้านมิ้นอาจจะใช้กะปิมอญ แต่เนี้ยเป็นกะปิตราเรือเรือใบนะคะอร่อยเหมือนกันฝาเหลือง เมื่อก่อนอะคือหากะปิอร่อยไม่ค่อยได้เลยตั้งแต่มาเจอกะปิตาเรือใบนะเออทำแกงทำแกงอ่ะมิ้นจะใช้กะปิตาเรือใบสีแดงถ้าเป็นสีเหลืองอ่ะจะใช้กะปิตาเรือใบสีเหลืองเอ้ยใช่ไหมถ้าทำน้ำพริกกะปิหรือว่าน้ำพริกต่างๆอ่ะจะใช้กะปิตาเรือใบ ฝาเหลืองค่ะฝาแดงจะทำกับข้าวฝาอันนี้ก็คือมันไม่มีคนบอกมิ้นนะมิ้นคิดเองมิ้นมีความรู้สึกว่าสีแดงมันจะแบบมีความเข้มข้นกว่าเหมาะกับการใส่ในแกงค่ะอืม สีเหลืองอ่ะมันจะมีความสีสวย ใส่ในน้ำพริกน่าจะสวย แล้ว มีนะชอบมากพริกที่คั่วเองเนี่ยชอบที่สุด บางคนอะไปทำน้ำพริกตามมิ้นแต่ใช้พริกคั่วที่ซื้อมา ขนาดมิ้นทำเองแท้ๆมิ้นยังทำไม่อร่อยเลยจริงๆมัน มันเหมือนแบบ มิ้นไม่รู้ว่าเขาคั่วแบบเขาไม่เขาคั่วเครื่องหรือเปล่านะแบบมันไม่หอมอะ คั่วเองนี่ดีที่สุดจริงๆ อืม อืม น้องมิ้นชอบกินเมนูนี้อืมมีคนบอกว่า ขอ บางคนบอกว่าอยากเห็นน้องสาวมิ้นใช่ไหมคะ ทุกคนไปพิมพ์ Google อ่ะก็คือ น้องสาวคนเล็กมิ้นอ่ะพิมพ์ว่ามิวทันทิพย์ค่ะ มออิวอมิวแล้วก็ ทันทิพย์ชื่อเขาอะค่ะทอทงไม่หันอากาศยอหญิงแล้วก็ ทอทหารสระอิพอพานยอยักษ์กลันนะคะ ทวีสินธนัทนามสกุลทวีสินธนัท ใครอยากเจอแบบน้องสาวมิ้นอะคนเล็กอะ เป็น เป็นนางแบบ อืม ไปดูนะ พี่สาวกับแม่เอ่อพี่สาวกับน้องสาวนี่คือมินนี่คือแบบ เหมือนเป็นแม่ <laughs> มินห่างกับน้องมินเยอะไง มินห่างกับน้องมินสิบปี น้องสาวมินยี่สิบห้ามิน น้องสาวยี่สิบห้ามินสามห้า ไปพิมพ์ใน Google ก็เจอ จะเห็นผลงานเขาด้วยผลงานที่ เขาถ่ายแบบอะไรบ้างเนี่ย มีคนถามว่าเอาน้องสาวมินแบบ เข้าไปแบบว่าเป็นพวกอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมน้องสาวมินอะเรียนจบเอกภาพยนตร์ค่ะทุกคน อืม จริงๆเขาจบไปเขาต้องไปเป็นผู้กำกับ เขาเขาไม่ได้เรียนเอกการแสดง เขาเรียนสาขาฟิล์มไงอืม นิเทศศาสตร์อะ เขาเรียนนะ ตอนเรียนนี่คือเรียนหลังบ้านคือพวกผู้กำกับเนี่ยคือจะเป็นแบบว่าทำงานแบบว่าอ่าเขาเรียกนั้นหลังกองถ่ายใช่ไหมล่ะอืม อ่าถ้าเป็นเรียนเอกการแสดงก็คือจะเป็นแบบว่าคือแสดงอยู่เบื้องหน้าอะไรเงี้ยแต่พอออกมาคือทำงานเกี่ยวกับเบื้องหน้าทั้งหมดเลย บางคนเคยเห็นน้องมิ้นละเขาบอกสูงมากสูงเท่าไหร่น้องมิ้นสูงร้อยเจ็ดสิบสี่ค่ะ ส่วนมิ้นน่ะสูงร้อยหกสิบแปด <laughs> รู้สึกเตี้ยไปเลยจริงๆถ้ามิ้นอยู่กับเพื่อนอ่ะมิ้นน่ะสูงนะแต่มิ้นอยู่กับน้องสาวมิ้นก็คือมิ้นแคระเลยอ่ะ อืม น้องคนเล็กนี่คือเอาเชื้อพ่อมาเยอะมาก พ่อมิ้นอะ ในหมู่บ้านคนชอบเรียกโย่ง <laughs> เขาส่งมา พี่โย่งพี่โย่ง เมื่อก่อนมิ้นมีความรู้สึกว่าพ่อตัวสูงมากในความรู้สึกนี้นะ แต่มิ้นมีความรู้สึกพอมิ้นโตขึ้นอะทำไมมิ้นรู้สึกเหมือนเขาเตี้ยลงอะแต่จริงๆมันไม่ใช่หรอกเพราะว่าด้วยความที่เราสูงขึ้นไงเราก็จะมองว่าเขาอะเตี้ยลงแต่จริงๆเขาไม่ได้เตี้ยลงเขาก็เท่าเดิมนั่นแหละ อืม แล้วก็เขาแก่ด้วยหรือเปล่า พ่อมิ้นพ่อมิ้นเอ่อพ่อมิ้นเกิดปีศูนย์แปดอะอายุเท่าไหร่อะ <laughs> จำอายุพ่อตัวเองไม่ได้ศูนย์แปดเนี่ยอายุเท่าไหร่ ห้าสิบแปดหรอเดี๋ยวห้าสิบแปดหรือห้าสิบเก้าเนี่ย อืมเกิดปีศูนย์แปด แม่มิ้นเกิดหนึ่งศูนย์ โอเคอร่อยมากทุกคน วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ